รายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ สปข. 5 นะคะ สามารถที่จะติดตามรับฟังได้ทาง Facebook นะคะ ของสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ สปข. 5 กันได้ด้วยนะคะ หลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากที่ระนองเอง สวท 107.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะ พร้อมกับหลายช่องทางที่คุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรับฟังกันได้ แต่อยากจะเน้นย้ำในเรื่องของการรับชมทาง Facebook Live นะคะ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ กับข่าวสารที่น่าสนใจตรงตามประเด็น ข่าวรวดเร็วทันใจฉับไวกันแน่นอนนะคะ มาดูในเนื้อหาข่าวที่น่าสนใจสำหรับวันนี้กันสักนิดหนึ่งค่ะ ในเรื่องของย่อโลกย่อไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของอินโดนีเซียที่จะมีการนับจำนวนเกาะลงทะเบียนสหประชาชาตินะคะ แล้วก็ผลการสรุปหาทางออกของการผลิตปิโตรเลียมที่ในที่ของ สปก. นะคะ ก็ติดตามรับฟังกันได้ ส่วนข่าวสารวันนี้ค่ะ เราจะนำข่าวสารจากชุมพร กระบี่ ตะกั่วป่านะคะ นำมาให้ได้รับทราบกันถึงความคืบหน้า การพัฒนาท้องถิ่นกันเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ วันนี้ สวท ระนองนำประเด็นของการพัฒนาป่าชายเลนของศูนย์ชีวมณฑลมาพูดคุยกันด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการประชุมนะคะ ขออภัยค่ะ ป่าชุมชนห้วยใหญ่นะคะ ในส่วนตรงนี้ทางชุมพรค่ะ ก็จะส่งข้อมูลมาให้ได้รับชมกันถึงการพัฒนาในพื้นที่ต่างๆ กัน ช่วงนี้เราไปเข้าสู่ช่วงของย่อโลกย่อไทยกันเลยดีกว่าค่ะ
ย่อโลก ย่อไทย
สวัสดีครับ ย่อโลกย่อไทยวันนี้นะครับ เรามาดูที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ โดยปี 2539 ที่ผ่านมานะครับ ประเทศอินโดนีเซียประเมินว่าหมู่เกาะในกลุ่มประเทศของตนเนี่ยมีถึง 1,758 เกาะนะครับ โอ้โห แต่รัฐบาลเขาหวังว่าจำนวนที่ถูกต้องเนี่ยจริงๆ แล้วเนี่ยต้องนับกันใหม่แล้วนะครับ ก่อนที่จะมีการประชุมของสหประชาชาติในเดือนสิงหาคมนี้ หวังว่าการลงทะเบียนเกาะเหล่านี้กับสหประชาชาติจะช่วยปกป้องพื้นที่กว้างใหญ่ รวมถึงแหล่งทำประมงที่แสนอุดมสมบูรณ์ของประเทศของเขา ภายใต้นิยามของสหประชาชาติที่บอกว่าเกาะหมายถึงพื้นที่บกที่เกิดขึ้นเองธรรมชาติ และถูกล้อมรอบด้วยน้ำ แม้น้ำทะเลจะขึ้นสูงสุด มันก็ยังโผล่น้ำอยู่ เพราะฉะนั้นชื่อของเกาะก็สามารถใช้เรียกอย่างเป็นทางการได้ หากมีคนในพื้นที่รู้จักชื่อมันอย่างน้อยสองคน อินโดนีเซียครอบครองพื้นที่ 1,900,000 ตารางกิโลเมตร และนับเกาะทั้งหมดแล้วก็ถือว่าเป็นงานใหญ่มากนะครับ นอกจากชายฝั่งกรุงจาการ์ตาจะมีเกาะนับพันๆ เกาะแล้ว ชาวเมืองหลวงต่างพากันเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็ไม่รู้ใครรู้แน่นะครับว่าแถบนี้จะมีเกาะกันอยู่กี่เกาะนะฮะ การประชุมของสหประชาชาติเรียกชื่อทางธรณีวิทยาเมื่อปี 2555 บอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยจดทะเบียนเกาะไปแล้ว 13,466 เกาะ และก็ยังมีการระบุการตั้งชื่อกันอีกนะครับ และยังมีอีกนะครับ 1,700 เกาะก็จะประชุมอีกเดือนสิงหาคมนี้ แต่นั่นเป็นตัวเลขปัจจุบันนะครับ อาจจะมีเพิ่มมาอีกหลายเกาะก็ได้นะครับ ก็คงจะได้ข้อสรุปกันในปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ครับ มาดูที่ประเทศไทยเราบ้างนะครับ ก็มีการหาทางออกแล้วนะครับ สำหรับการผลิตปิโตรเลียมในพื้นที่ สปก. นะครับ แนวทางแก้ไขปัญหาที่หยุดผลิตปิโตรเลียมในพื้นที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือ สปก. เนี่ย ตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุด ก็คือโครงการ S1 นะครับ ตั้งอยู่ที่พื้นที่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก และกำแพงเพชรนะครับ โดยทาง ปตท.สผ. และ ปตท.สผ. สยามถือหุ้นอยู่ 100% นะครับ ปริมาณการขายน้ำมันดิบเฉลี่ยจากแหล่งนี้นะครับ เมื่อปี 2559 เนี่ย ประมาณ 27,351 บาร์เรลต่อวันนะครับ ก๊าซปิโตรเลียมอีกนะครับ ประมาณ 264 ตันต่อวัน ก๊าซธรรมชาติอีกนะครับ 21 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับ โอ้โห ก็ทำให้ผลผลิตจากปริมาณการผลิตในแหล่งนี้เนี่ย หายรวมไปถึง 1.6 หมื่นบาร์เรลต่อวันนะครับ ก็คงจะต้องมีการเสนอให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือ คสช. แล้วละครับ ที่จะต้องออกคำสั่งมาตราที่ 44 ตามรัฐธรรมนูญปี 2557 เพื่อให้กฎหมายรองรับการใช้พื้นที่ สปก. เนี่ย เบื้องต้นกระทรวงพลังงานพยายามหาแนวทางแก้ไข โดยใช้ช่องทางกฎหมายตามปกตินะครับ ส่วนผู้ที่ได้รับสัมปทานในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย มีอยู่ถึงเจ็ดบริษัทด้วยกันนะครับ จะต้องหยุดทำการผลิตไปก่อน ความเสียหายจากการหยุดผลิตปิโตรเลียมที่ว่านี้นะครับ ส่งผลโดยตรงต่อปริมาณปิโตรเลียมของไทยนะครับ นั่นก็คือน้ำมันดิบลดลง 16,000 บาร์เรลต่อวัน ก๊าซธรรมชาติ 110 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ก๊าซธรรมชาติเหลว 100 บาร์เรลต่อวัน คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 47 ล้านบาทต่อวันนะครับ ที่รัฐสูญเสียรายได้ในรูปแบบค่าภาคหลวง และภาษีเงินได้ปิโตรเลียมกว่า 26 ล้านบาทต่อวัน และค่าภาคหลวงที่จะกระจายสู่องค์กรท้องถิ่น 3.55 ล้านบาทต่อวันนะครับ ส่งผลให้ปริมาณการขายน้ำมันดิบลดลงประมาณ 15,000 บาร์เรลต่อวันนะครับ ก๊าซปิโตรเลียมเหลว 130 ตันต่อวัน และก๊าซธรรมชาติลดลง 10 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับ ก็ส่งผลกระทบไม่น้อยนะครับ ถึง 4-5% ของยอดผลิตทั้งหมดในปีนี้นะครับ ก็ตั้งเป้าว่ายอดขายปิโตรเลียมของเราเนี่ย จะอยู่ที่ 3 ถึง 3.1 แสนบาร์เรลนะครับ ถ้าเทียบเท่ากับน้ำมันดิบแล้ว แล้วก็ วิบูลย์ สุมาลี ส่วนข่าวและรายการภูมิภาค สำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 รายงาน
ข่าวสารบ้านเรา
เข้าสู่ช่วงของข่าวสารบ้านเรากันแล้วนะคะเราจะไปเริ่มต้นกันที่จังหวัดชุมพรกับเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะกับการแข่งขันบาสเกตบอลนักเรียนชิงถ้วยรางวัลพระราชทานอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวกีฬาถือว่าเป็นยาวิเศษที่จะทำให้เยาวชนได้ห่างไกลจากยาเสพติดกันด้วยนะคะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทั้งหลายนะคะหากว่าเราสนับสนุนให้กับเยาวชนนะคะได้รู้จักเล่นกีฬานะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องๆเยาวชนเองแล้วก็ถือว่าจะทำให้น้องๆได้รู้จักเรื่องของ การรับผิดชอบส่วนต่างๆกันด้วยค่ะซึ่งในเรื่องของการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลครั้งนี้เราไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณอำนาจทองดีจากสวท.ชุมพรค่ะสวัสดีค่ะคุณอำนาจค่ะ
สวัสดีครับคุณนฤมลท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ค่ะการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลครั้งนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็เป็นรายการหนึ่งที่ กระตุ้นให้เยาวชนเนี่ยสนใจกีฬามากขึ้นครับคุณนฤมลครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นรายการถือว่าเป็นรายการใหญ่หนึ่งรายการหนึ่งของเมืองไทย ของประเทศนะฮะมีการแข่งขันต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้วล่ะ
อืม
นะครับเป็นรายการ
ค่ะ
โอเบกสปอนเซอร์บาสเกตบอลไทยแลนด์
ค่ะ
แชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งปีนี้เองเนี่ย การแข่งขันสุดท้ายนั้นจะมีขึ้นที่จังหวัดลำพูนนะครับ ส่วน รอบคัดเลือกของภาคใต้นั้นได้คณะกรรมการจัดการแข่งขันเนี่ยได้เลือกจังหวัดชุมพรเป็นเจ้าภาพและเมื่อสัก ประมาณบ่าย 2 โมงเวลา 14 นาฬิกาผ่านมานี่เองฮะคุณนิมนต์นะ
ค่ะ
ก็มีการเปิดการแข่งขันบุมาส่ง รายละเอียดไปแล้วนะครับดังภาพที่เห็นเนี่ยก็เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้เองนะครับ
อืม
โดยท่านเลิศพรชัยชัยฤทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้เดินทางไปเป็นประธานในการเปิดการแถลงข่าวและเปิด การจับ แบ่งฉลากแบ่งสายของ
ค่ะ
นักกีฬา บาสเกตบอลนะครับรายการแชมเปี้ยนชิพโอเบกแชมเปี้ยนชิพนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งก็ แบ่งการแข่งขันออกเป็น รุ่นอายุ 13 ปี 15 ปี 18 ปี วันนี้เองห้อง แถลงข่าวห้องจัดการแบ่งสายที่โรงเรียนสะอาดประเดิมวิทยาก็คึกคักไปด้วยนักกีฬานะครับ
ค่ะ
ก็คณะกรรมการก็ได้ขึ้นเวทีชี้แจงกฎกติการวมถึงที่มาของรายการรวมถึงการอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับนักกีฬาที่จะเดินทางมาจังหวัดชุมพรนะครับก่อนหน้านี้ที่จังหวัดชุมพรนั้นเองได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะคุณนิมนต์ก็ร่วมกับจังหวัดระนอง
ค่ะ
ซึ่งก็ สร้างความคึกคักให้พอสมควรซึ่งรายการนี้เองท่านผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านเลิศพรชัยชัยฤทธิ์นะครับ ก็ ได้แสดงความรู้สึกว่าน่าจะมีการ ส่งเสริมการกีฬาของจังหวัดชุมพรรวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวพื้นที่ของจังหวัดชุมพรให้มีความคึกคักมากยิ่งขึ้นครับคุณนิมนต์ครับซึ่งการจัดการแข่งขันนั้นได้กำหนดไว้วันที่
ค่ะ
14 ถึง 22 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ส่วนทีมที่ชนะเลิศระดับภาคใต้ก็จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันที่จังหวัดลำพูนระหว่างวันที่ 21 ถึง 31 สิงหาคมต่อไปครับ
ค่ะในส่วนของผู้ที่มาสมัครในช่วงนี้มีของทีมไหนที่ดูแล้วว่าน่าจะเป็นตัวเต็งของการแข่งขันในครั้งนี้บ้างไหมคะ
ครับก็มีหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งมีโรงเรียนกีฬาอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่น่ากลัวพอสมควรนะครับแต่ส่วนจังหวัดชุมพรก็เองก็ไม่แพ้ในฐานะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันก็ได้มีการเตรียมทีมอย่างดี
ค่ะ
ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่อายุ
ค่ะ
13 ปี 15 ปีแล้วก็ 18 ปี ก่อนหน้านี้ทางใต้นะทางยะลาก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการส่งเสริมการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลค่อนข้างจะต่อเนื่อง นะครับก็คงจะต้องลองดูอีกระยะหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าการแข่งขันยังไม่เริ่มขึ้น
ค่ะ
มีการแบ่งสายกันในวันนี้เองนะครับยังไงผมจะรายงานเข้าไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในเมื่อมีการแข่งขันรอบค่อนข้างจะใกล้ๆขึ้นมาแล้วนะครับระหว่างวันที่
อืม
21 22 นี่คงจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับคุณนฤมลครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นกีฬาที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะขอบคุณคุณอำนาจทองดีค่ะจากสวทชุมพรขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวของการกีฬาที่น่าสนใจนะคะที่จะเปิดการแข่งขันในการชิงถ้วยพระราชทานในครั้งนี้ค่ะเรามาต่อกันที่กระบี่กันนะคะกับเรื่องราวของนักท่องเที่ยวและประชาชนที่สนใจจะมาเยือนนะคะในสวนแห่งนี้ซึ่งเป็นแหล่งผลิตสุดยอดทุเรียนของกระบี่เลยทีเดียวนะคะจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนไปติดตามกันค่ะ
จากเส้นทางกระบี่อ่าวลึกจากเส้นทางกระบี่อ่าวลึกและเลี้ยวขวาที่นำไปสู่บ้านทุ่งหมู่ที่1ตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่สองข้างทางเต็มไปด้วยทัศนียภาพที่ร่มรื่นของสวนปาล์มน้ำมันยางพาราและแทรกสลับกับสวนผลไม้นานาชนิดโดยเฉพาะสวนทุเรียนที่โอบล้อมด้วยแนวเขาหินปูนที่โดดเด่นและแทบไม่น่าเชื่อสายตาว่าที่นี่เป็นพื้นที่อนุดมสมบูรณ์แหล่งผลิตทุเรียนบ้านที่บรรดานักท่องเที่ยวและประชาชนหลายคนฝันใฝ่ได้มาลิ้มลองสักครั้งหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้นายภูมิสิทธิ์ขันธยานุกูลกิจรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยนางสุรุทัยเลิศเกษมผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวีรพงษ์ไวทยะวงศ์สกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่และคณะข้าราชการเจ้าหน้าที่ร่วมเยี่ยมชมและชิมทุเรียนบ้านที่มีชื่อเสียงหลินกระบี่ที่เรียกได้ว่าเป็นลูกแรกของฤดูกาลนี้ที่สวนดานิยานางดานิยาผิวดำเจ้าของสวนแชมป์ทุเรียนบ้านกระบี่ประจำปี 2558 และยังเป็นเกษตรกรตัวอย่าง หรือ Smart Farmer กระบี่ ตามนโยบายของรัฐบาลกล่าวว่า ในปัจจุบันนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ให้ความสนใจเข้ามาถึงสวน เพื่ออุดหนุนทุเรียนหลินกระบี่ แม้แต่ชาวกรุงเทพมหานครเอง ยังโทรศัพท์มาสั่งซื้อในสนนราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 500 บาทไม่ขาดสาย แต่เป็นที่น่าเสียดายในปีนี้ปริมาณฝนตกชุก ผลผลิตทุเรียนมีน้อย
ปีนี้เป็นหน้าที่น่าเสียใจอยู่นิดนึงนะคะ พอดีจากปีที่แล้วมีออเดอร์เข้ามาจากการประชาสัมพันธ์นะคะ เรามีออเดอร์เข้ามาเยอะมาก แต่ว่าปีนี้เกิดภาวะวิกฤตทางด้านฝนหน่อยนะคะ ฝนเยอะมากแล้วก็ทำให้ ลูกติดน้อยเลยทำให้ทุเรียนมีน้อยมาก ไม่สามารถเปิดสวนได้อะค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็ยังมีอยู่บ้างประปรายรับแขกได้อยู่ค่ะ แต่ว่าไม่มีทุเรียนจำหน่าย
อย่างไรก็ดีในปีหน้าเจ้าของสวนดานิยาแห่งบ้านทุ่ง รับปากจะดูแลสวนทุเรียนให้ออกดอกก่อนฝนมาเยือน
ตั้งใจว่าปีหน้าคงจะต้องจัดการให้ ออกดอกเร็วขึ้น เพื่อไม่ให้ไปเจอฝนในช่วงที่หน้าฝนลงนะคะ ถ้าดอกออกเร็ว ก็จะโอกาสที่จะดอกเจอฝนน้อย เลยทำให้ทุเรียนติดได้เยอะอะค่ะ คาดว่าปีหน้าจะพยายามทำให้ ดีแบบนั้นนะคะ
สำหรับการคัดสรรสุดยอดทุเรียนบ้านกระบี่ มีส่วนทำให้เจ้าของสวนและครอบครัว มีโอกาสอนุรักษ์และกระจายทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองคุณภาพ รสชาติดี มีราคามูลค่าเพิ่ม ทั้งในวันนี้และวันหน้า ชัยวุฒิ พวงสุวรรณ สวส.กระบี่ รายงาน
ส่วนที่ 1 จากสำนักทรัพยากรน้ำภาค 10 ทรัพยากรน้ำนะคะร่วมกับเครือข่ายของนักเรียนโรงเรียนตะกั่วป่า เสนานุกูลได้จัดทำฝายชะลอน้ำที่คลองปลายวาหมู่ที่ 2 ตำบลเหมาะอำเภอกระปงจังหวัดพังงาไปติดตามรายละเอียดจากคุณจันทราสุขนุชค่ะ
ส่วนประสานและบริหารจัดการลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันตกส่วนที่ 1 สำนักทรัพยากรน้ำภาค 10 กรมทรัพยากรน้ำ นำเครือข่ายนักเรียนโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูลจำนวน 40 คน และประชาชน ร่วมจัดทำฝายชะลอน้ำเพื่อเสริมสร้างเครือข่ายการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบและขยายกลุ่มเครือข่ายอย่างต่อเนื่องในการมีส่วนร่วมของการบริหารทรัพยากรน้ำตลอดจนร่วมกันดูแลรักษาผลประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนบริเวณคลองปลายวาหมู่ที่ 2 ตำบลเหมาะ อำเภอกระปงจังหวัดพังงา สำหรับการสร้างฝายดังกล่าว คาดว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน บ้านปลายวา ตำบลเหมาะ อำเภอกะปง จังหวัดพังงา ได้มีน้ำสำหรับใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค และพื้นที่การเกษตร และยังสามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง ส่งผลให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น นอกจากนี้ยังจะสามารถช่วยชะลอความแรงและปริมาณของน้ำ จากกรณีที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก ก็ไหลลงมาสู่คลองตะกั่วป่า อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงาได้อีกด้วย จันทราสุขนุช สวท.ตะกั่วป่า รายงาน
ค่ะก็เป็นการดูแลทรัพยากรธรรมชาตินะคะให้คงอยู่ต่อไปแล้วก็ดูแลในเรื่องน้ำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในหลายๆพื้นที่นะคะที่จะต้องช่วยกันดูแลแม้ว่าภาคใต้อาจจะมีฝนตกมากในหลายๆพื้นที่แต่การที่จะเก็บรักษาน้ำไว้ใช้ในช่วงของหน้าแล้งก็คือส่วนสำคัญค่ะช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นนะคะวันนี้นำเรื่องของป่าชายเลนกับศูนย์ชีวมณฑลนะคะไปติดตามกันค่ะ
ท้องถิ่นพัฒนา
ช่างสุขใจได้เกิดในเมืองระนอง สุขสมปองเพราะระนองเราร่มเย็น ชาวประชาล้วนทำมาหากิน หาทรัพย์ในดินหาสินในเล่ทอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะวันนี้สวทระนองนะคะนำเข้าสู่ช่วงของการพัฒนาท้องถิ่นค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์วิจัยป่าชายเลนนะคะซึ่งเราก็จะไปคุยกับท่านหัวหน้าศูนย์วิจัยป่าชายเลนค่ะท่านดร.วิจารณ์มีผลนะคะเจ้าของพื้นที่เราจะไปคุยกันในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นที่นี่มีการพัฒนาอย่างไรให้ก้าวไกลสู่สากลโลกโดยเฉพาะเรื่องของป่ากงกลางยักษ์ค่ะ
มีทะเลสายลมและหาดทราย มีอุทยานแหลมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านดร. วิจารณ์มีผลนะคะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะตอนนี้เราก็อยู่กับท่านหัวหน้าศูนย์วิจัยป่าชายเลนแล้วนะคะอยากจะให้ท่านหัวหน้าได้พูดคุยก่อนถึงเรื่องของความสำคัญในพื้นที่นี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ ก็พื้นที่ป่าชายเลนบริเวณศูนย์วิจัยป่าชายเลนของเรานะครับ
ค่ะ
เนื่องจากมีความอุดมสมบูรณ์และก็มีสภาพพื้นที่ที่ ป่าชายเลนมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากไม่ว่าจะเป็นประกอบด้วยพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์เนี่ยต่างๆมากมายแล้วก็มีการศึกษาวิจัยในเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลนมาอย่างต่อเนื่องนะครับจนทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่รู้จักของนักวิจัยเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับจนทำให้และอีกอย่างหนึ่งพื้นที่ชายเลนที่นี่นะครับก็เอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณป่าชายเลนนะครับทำให้พื้นที่แห่งนี้นะมีความสำคัญมากขึ้นและก็องค์การยูเนสโกนะครับได้ประกาศให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่
ค่ะ
อนุรักษ์ของโลกเราเรียกว่าพื้นที่สงวนชีวมณฑลเมื่อปีพ.ศ. 2540 นะครับซึ่งก็เป็นนับว่าเป็นพื้นที่ป่าชายเลนแห่งแรกของโลกเลยนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลนะครับนี่ประกาศนียบัตรที่องค์การยูเนสโกได้รับรองพื้นที่ป่าชายเลนบริเวณศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองและบริเวณโดยรอบให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลเมื่อปีพ.ศ. 2540 นะครับนี่ก็คือปี 1997 นะครับนี่ก็จะเห็นว่าองค์การยูเนสโกภายใต้โครงการมนุษย์และชีวมณฑลนะครับก็มีมติเป็นเอกฉันท์ที่จะประกาศให้จังหวัดระนองนะครับว่าระนองเนี่ย เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลอยู่ในเครือข่ายพื้นที่สงวนชีวมณฑลโลกนะครับก็นี่ก็คือผู้อำนวยการของยูเนสโกก็เซ็นรับรองเมื่อปี 1997 นะครับก็ทำให้พื้นที่อย่างนี้เราก็มีความภาคภูมิใจว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญในระดับนานาชาติก็เลย เราก็เป็นที่ภาคภูมิใจของเราจังหวัดระนองนะครับและประเทศไทยของเราครับ
ค่ะ การประกาศได้ให้รับเป็นพื้นที่สงวนเนี่ยพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้จะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากท้องถิ่นนี้คะ
ครับก็คือได้ก็คือว่าการประกาศเนี่ยให้เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญระดับนานาชาติเนี่ยนั่นก็ประชาชนที่จะได้รับก็คือว่าหนึ่งได้รับ ความสมบูรณ์ได้รับประโยชน์จากป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องการประกอบอาชีพเรื่องที่หนึ่งนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์ผมว่ามีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยสัตว์น้ำต่างๆที่อาศัยอยู่ในบริเวณป่าชายเลนก็มากขึ้นชาวบ้านเองก็สามารถที่จะจับสัตว์น้ำหรือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องได้อย่างมากขึ้นแล้วก็เรื่องประการที่สองก็คือว่า ความมีชื่อเสียงของพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันก็จะทำให้พื้นที่แห่งนี้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติรวมทั้งประเทศไทยว่าการที่เราได้ มีพื้นที่ สงวนชีวมณฑลหรือพื้นที่อนุรักษ์ของยูเนสโกเนี่ยชี้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเราได้ให้ความสำคัญกับแนวทางการอนุรักษ์ขององค์การยูเนสโกซึ่งเป็นแนวทางสากลของโลกนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ค่ะในส่วนตรงนี้มีการพัฒนาส่วนไหนเพิ่มเติมไปบ้างแล้วมั้งนะคะจากพื้นที่ที่มีอยู่เดิมมีการขยายพื้นที่ออกไปไหมคะในการอนุรักษ์พื้นที่
พื้นที่เดิมที่มีอยู่ก็ไม่ได้ขยายเนื่องจากว่าตอนที่เราประกาศให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์หรือพื้นที่สงวนชีวมณฑลเนี่ยขอบเขตพื้นที่เราก็ชัดเจนนะครับสำหรับ พื้นที่สงวนชีวมณฑลนะครับในส่วนที่เป็นป่าชายเลนนะครับที่สำคัญก็คือว่าเรามีพื้นที่ ดูแลในอดีตเป็นพื้นที่เพื่อการศึกษาวิจัย บริเวณปากคลองหาวซึ่งที่นั่นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์มากนะครับซึ่งเราจะมีโกงกางในขนาดใหญ่มากนะครับเป็นป่าพื้นใหญ่เลยซึ่งไม่เคยผ่านการใช้ประโยชน์มาก่อนเลยซึ่งเราเรียกว่าบริเวณโกงกางยักษ์นี่นั่นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นที่สูงที่สุดนะครับสูงประมาณ 35 เมตร
สูงทีเดียว
มี ใช่ครับมีขนาดวัดรอบเนี่ยนะครับประมาณ2เมตรประมาณ2เมตร10 เซนนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะโตที่สุดของจังหวัดระนองหรือว่าของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ อืม ของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ
และก็ที่สำคัญที่จุดนั้นเองสมเด็จพระเทพนะครับท่านทรงเสด็จมาทัศนศึกษาเมื่อปีพ.ศ. 2539 นะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะแต่เมื่อเราคุยถึงความน่าสนใจในพื้นที่นี้แล้วนะคะถ้าเรายังไม่เห็นภาพนะคะก็เหมือนกับว่าเรายังมาไม่ถึงเราไปชมพื้นที่กันเลยดีกว่าไหมคะ
ครับ ครับดีครับ
ค่ะ
ก็สำหรับพื้นที่ป่าชายเลนที่ใกล้ๆกับศูนย์วิจัยของเราเนี่ยเราเรียกว่าพื้นตรงสวนรุกขชาติป่าชายเลน
ค่ะ
ที่บริเวณนี้เราจะมีป่าชายเลนที่สมบูรณ์มากแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เรา อนุรักษ์ไว้เพื่อการศึกษาวิจัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณนี้เองเราก็ พยายามที่จะส่งเสริมให้ ประชาชนได้เห็นประโยชน์ด้วยคุณค่าของป่าชายเลนเราก็เลยได้จัดทำเป็นสะพานเส้นทางเดินขึ้นนะครับบริเวณสวนรุกขชาติที่ว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สะพานเส้นทางเดินนี้ก็จะมีความยาวประมาณ800กว่าเมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สถานที่แห่งนี้เนี่ยเราก็จะเป็นสถานที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เลยนะครับให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนได้เข้ามาชมป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ว่ามีความ สมบูรณ์อย่างไรและได้เข้าใจถึงว่าระบบนิเวศป่าชายเลนเป็นอย่างไรเพราะว่า
ค่ะ
ตรงเส้นทางเดินเนี่ยเราก็จะมีแผ่นป้ายบรรยายต่างๆเกี่ยวกับ
อ๋อ
เรื่องของป่าชายเลนแล้วก็รวมทั้ง
ค่ะ
ทุกๆด้านนะครับระบบนิเวศป่าชายเลนไว้อย่างละเอียดนะครับ
ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ยเราจะพบกับ ในเรื่องของ พืชอะไรบ้างแล้วก็สัตว์อะไรบ้างคะในพื้นที่นี้
ครับตรงเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้ก็ เราก็จะมีพันไม้หลักๆเนี่ยประมาณสัก15ชนิดแต่ที่ ชนิดที่เด่นๆก็คือชนิดโกงกางครับ
ค่ะ
ซึ่ง นอกจากโกงกางแล้วก็ยังมีพวกไม้แสม ไม้โปรงไม้ถั่วซึ่งเป็นพันไม้ที่พบทั่วๆไปในป่าชายเลนและก็ที่สำคัญในเรื่องที่นี่มีสัตว์ต่างๆเนี่ยมากมาย
ค่ะ
ที่สำคัญที่เยอะที่สุดที่ <coughs> เห็นนะอย่างเช่น มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยเฉพาะลิงแสมนะซึ่งที่นี่ก็เป็น
อ๋อค่ะ
ลิงแสมเนี่ยเขาจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยว
เข้ามา
เป็นเข้ามาชมพื้นที่นี้มากแล้วก็นอกจากลิงแสมแล้วก็ยังมีพวกนกต่างๆนะครับอย่างนกป่าชายเลนนกแร้วแล้วป่าโกงกาง
ค่ะค่ะแล้วเราก็มาถึงจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจจุดเด่นของพื้นที่ที่แสดงถึงศักยภาพของความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะนั่นคืออะไรคะ
ครับนี่ที่เราเห็นก็คือแม่หอบนะครับก็จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าแม่หอบเนี่ยมันเป็นสัตว์ทะเลที่มีลักษณะกึ่งกุ้งกึ่งปู
ค่ะ อ๋อค่ะ
สัตว์พวกนี้ถ้ามองดูว่าเขาคล้ายๆกั้งซึ่งมันจะกินเศษซากพืชหรืออินทรีย์วัตถุในดินเป็นอาหารเสร็จพอกินเสร็จแล้วมันก็จะหอบมูลดินขึ้นมา
ค่ะ
มาไว้เหนือพื้นป่าชายเลนซึ่งเรามองดูคล้ายๆกับเป็นจอมปลวกในป่าชายเลนคราวนี้ตรงจุดนี้เองเราก็
ค่ะ อ๋อค่ะ
พยายามนำตัวอย่างเป็นภาพแม่หอบขึ้นมาเพราะแม่หอบนี่เราหาดูได้ยากเพราะปกติมันจะอยู่ในรูแล้วว่ากลางวันมันจะไม่โผล่มันไม่ขึ้นมาฉะนั้นเราก็เลย
ค่ะ อ๋อ
เอาจุดนี้เราก็มาทำจัดแสดงให้นักท่องเที่ยว
ให้ได้เห็นในช่วงกลางวันได้รู้จัก
นะฮะใช่ให้ประชาชนได้รู้จักว่าแม่หอบนี้มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวแม่หอบเองเนี่ยก็เป็นน่าจะเป็นสัตว์ที่ชี้เห็นว่าพื้นที่ป่าชายเลนของเราที่ระนองเนี่ยจะมีแม่หอบเนี่ย อยู่มากเลย ซึ่งเป็นลักษณะเด่นเฉพาะ บางที่ป่าชายเลนที่อื่นเนี่ยจะไม่พบนะครับ อย่างเช่นทางฝั่งอ่าวไทย
ค่ะ
แถวจันทบุรีแถวตราดก็ถ้าพบก็มีพบน้อยมากนะครับ เป็นลักษณะเด่นของพื้นที่จังหวัดระนองของเรา
ค่ะ
หรือเราก็ใช้แม่หอบเนี่ยเป็นตัวแทนของสัตว์ ซึ่งใช้ประชาสัมพันธ์พื้นที่สงวนชีวมณฑลระนองด้วยครับ
อ๋อเราไปดูกันใกล้ๆนะคะเพราะว่าบางคนบอกว่าไม่เคยเห็นเจอแล้วงงอยู่ไม่รู้ว่าจะเรียกตัวอะไรดีข้างหน้าเหมือนกุ้ง
ครับ ใช่ใช่ มัน
ก้ามก็เหมือนปู
ใช่
ข้างห